ช่วยด้วยช่วยด้วยขอ
โอ้ยเฮียโดนยิงโดนยิง
เออระเบิดแม่งผ่านหน้าวัด
ฮิวหน่อยที มอย่าเพิ่งไป ทีม
ยังไม่ตาย
แกขอฮิวหน่อย
ไหนเช็คอยู่ไหนอยู่ไหน
กูอยู่หลังกล้อง โอ้โหเหลือสี่
โอ๊ย
นี่มาแล้ว
เฮ้ยโคตรเยอะเลย
อ้าว
โดนกู
กูสร้างกูสร้างตัวละครอนิเมะออกมาอยู่
อะไร เอ้ยไอทีมมึงเปลี่ยนเป็น
ไอ้เหี้ยกดซูมแล้วหน้ากูลงไปลึกขึ้น
นี่มึงเป็นจิว
กูเปลี่ยนเหรอ
เออ ไอการดูเอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ
เฮ้ยดูหมอที่กูได้ดูหมอ
เออดู เฮ้ยแม่งดูมจริงว่ะ จี ที เอฟ โอ มีอย่างงี้ไหมไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันก็เขียน
เอ้ยดู ดูดูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิมดิแม่งเป็นจิวซูเปอร์วาเลนไทน์
เขียนโอเค เฮ้ยเพื่อสุดวาเลนไทน์
เออ
ไอ้บอกว่านี่ใช่จิวแล้วมึงมีอ่านป้ายก่อน อะไรเนี่ย เฮ้ย
กดผิด
<laughs> มึงคอมมิตโซโดกุเหรอ
เอ็ม
เออคอมมิตสุโดกุ
ในการเปลี่ยนตัวละครเร็ว
ไม่ได้กูเอซีคือกูไฟล์เซิร์ฟเวอร์
อ๋อโอเค ดูอ่านชื่อตัวละครหน่อยดิ
ด่วน
มึงไม่มีชื่อมันเขียนอะไรก็ไม่รู้
อี เอส ซี Option มันชื่อว่าเคสอ่ะไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ให้จิวนี่หว่า แอนเถอะโกเนี่ยกันโกเนี่ย
ด่วนมีตัวอะไรอีก
ดูมตู้ตู้ตู้ไม่มีไม่มีเสียงเพลงอ่ะไม่มันเลย
ปกติมันมีนะฮะ
ไม่มีแบบ
กูกลายเป็นไอ้นี่ละ ใครวะไอ้เหี้ยกูลืมชื่อ
ทาง
แพ้เหรอเอาให้ไอ้เหี้ยคาบิเต๋าเหรอ
<laughs> แค่ไปเต่าเวอร์ชันตาไม่บอดมันแค่ไปเต่าก่อนอยู่ใน
<laughs>
อาร์ หก ไงเล่นกูอยู่สมัยก่อนอยู่
อ๋อแบบหนุ่มๆหนุ่มๆ
เหี้ย
เออสมัยหนุ่มๆ
นี่ไอ้หนูเธอไหมฉันจะเล่าให้ฉันครับ
ทำไมหลอดไฟกด F แม่งโง่วะแม่งลอยไปอยู่จุดสุดท้าย
<laughs> มึงเกมเกมอื่นมันเปิดไฟแล้วแบบแม่งมีแบบว่ามี distance มีระยะไงอันนี้แบบ unlimited power
ไอ้เหี้ยกูเห็นมอน
คือไม่จำกัดด้วยนะเว้ย
หกร้อยนัดกูน่าตายหาก่อน
เฮ้ยทำไมมันปิดอ่ะ
เปิดไงอะ
นี่เหรอข้างหลังนี่ นี่สองร้อย ไอ คิว
เหี้ยเท่ว่ะ
ทำไมขึ้นตายคู่
แล้วไงต่อวะเช็ค
รู้เลยไหม
เอ้ยโอเค
โอเคนึกว่าตกไปนู่นเฮ้ย
อะไรวะ
พี่ดูมินเทอร์นอลบัตทูบหลังไอ้ชิม
เฟรลี่ฟ้าเหรอวะ มึงเป็นเฟรลี่ฟ้าเหรอวะ
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
กูบวมแล้ว
โอเคเฮดแคป
เฮ้ยเฮ้ย
ไอเช็คตาย
ตัวไหนอะมองไม่เห็น
ทำไมเมื่อกี้กูอยู่ดีเลยเหลือสี่วะมันยิงกูใช่ไหมเนี่ย
มึงโดนตัวแล้วอย่างเอาไปช็อตมึง
ตัวไหนอะ พิมพ์ตายโอเคกูตาย
ข้างหน้า <laughs> เดี๋ยวคนตาย
ตัวไหนอะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่มามา
ตู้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 นี่ก็ร้องเพลงดูเบงก็ได้
ไออยากเล่นจูบจัดเลยเหรอวะกันฮะ
เหี้ย
ไม่
แชร์เกมกูไปเล่นดิ
โอ้ไม่
<laughs> เอ้ยมันฮิวเพื่อนได้นะกดไอ้เหี้ยเลขหนึ่งมันจะมีเม็ดเม็ดไอ้คิดอยู่
โอเค
อะไรเหรอวะ
ดิซิปดิสเทสคอมซอฟต์แวร์
เซตไอไลน์เข้าไปนี้เร็ว เอ้ย
ไปใช้มีมาหมดปะเนี่ย
เอ้ย
มี
อืม อีอย่างน่ากลัว
ไม่ใช่ทางนี้
มึงเข้ายากจังวะไอ้การ เฮ้ยหน้าจอกูดับอ่ะ
หน้าจอดำอ่ะ
ก็แบบว่า ตื้อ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 
เฮียคัด
Destroy radio to unblock elevator Apply staircase shortcut
ซีน
นะ แต่จอคัท
Eliminate the
คือมึงยิงได้
ถ้ามีอีกอัน
human threat to save our centenarian
หนึ่งนะ ถ้าอ๋อ ถ้ามีอีกอันหนึ่งนี่กูแบบลั่นบ้านเลยกูขำอ่ะ
<laughs>
เยอะจังวะ
อ๋อเดินขึ้นบันไดเหรอ
กูเบื่อมึงเหมือนกัน
ไปไหนอ่ะ ทีม
มีมีทหาร เทโคโบ
ตื้อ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 
กูโดนสำเร็จโฟติกซีช่วยด้วย
ทีมมึงจะตาย ทีมเอ้ย assassin มันโหดมันโหดไอ้ทีมมึงจะตาย
ตายละ
มึง cover ให้กูฮิวก่อน
กูโดนเมลอะไรสักอย่าง
บิว บิว assassin ในการมึงจะตายมึงฮิวก่อน
ต้องการฮิวต้องการฮิวต้องการฮิว เป็นไงอ่ะ
นี่กูฮิวมันอยู่ปะวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยท่อแม่งเข้ายากชิบเป๋ง
ตู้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 
อืมแม่งตายแล้วไอ้กั่น
เอ อทางไหนวะโอเค
เคลียร์ เฮ้ยใครยิงมึงวะวะ
เฮ้ยมีคนอยู่มีคนยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างบน
ต้นไหนของมึงเนี่ย เมลว่าจะตินตายแล้ว
แต่วะ
เออไอ้การมึงเจ็บอะ
ฮิว
เดี๋ยวก่อน มึง <laughs> เกลียดอะไรกันเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวเป็นกูไหม ใครพูดวะเฮ้ย ฮะ
อะไรวะ
กดซื้อ engineer
เอาก็จะไปซื้อไงอ่ะ
พิมพ์ตกใจแล้วก็ buy แล้วจะมีขายของให้มึง
ดันโนดูดเอนจิเนียร์
ทำไปต่อเปล่าวะฆ่าไม่ได้
ยังทำอะไรอ่ะยังมีวิทยุเหรอ
เราต้องกลับวะ เออ นี่ไงมึงอ๋อ ไม่ใช่กูผิดเอง
เองที่พับกูไม่เล่นเกมนี้
อ๋อ
เศร้าวะ
ทำอะไรวะ
เศร้าวะ
A few moments later.
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
เฮียเกม puzzle อะ มิสเตอร์ puzzle
มึงมึงต้องกด diff บาวะมึงต้องกด diff ลง
ลืมลงด้วยเหรอ
เมื่อกี้กูกดลิฟต์ขึ้นเหรอ
มึงก็กดปุ่มลงไอ้สัตว์
<laughs> ใครจะไปคิดว่าแล้วไอ้เหี้ยปุ่มลิฟต์อยู่ข้างนอก
เออกดลงมาอย่างเดียวอะกดขึ้นไม่ได้อะ
มันกดลง
เฮ้ยแล้วกูว่า
บ๊ายบาย
บายบาย
ทีม
ดีจังที่ไม่ได้ขึ้นไป
กัน
<laughs>
กำลังเสริมกำลังเสริมตีดแบ็กอัพตีดแบ็กอัพ
เออ fuck
ดีจังไม่ได้ขึ้นไป
ตีดแบ็กอัพตีดแบ็กอัพ
<laughs> เฮ้ยกูโดนลิฟต์
โดนทับ
ตีดแบ็กอัพตีดแบ็กอัพ
กูขึ้นมาแล้วกันขึ้นมาแต่หัว
ตีดแบ็กอัพตีดแบ็กอัพเลือกเหลือหนึ่ง
มาแล้ว backup มาแล้วจิมรอด้วยเพิ่งขึ้นลิฟต์
โอเค เอาไอ้เฮีย ทำไงก็ได้เฮีย engineer ขึ้นไปได้ไหมเนี่ยชนได้ปะ
ผมสั่งมันได้นี่เอาวะ
มาแล้วเช็คมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
I got a bad feeling about this mission.
I've got a bad feeling about this mission.
Squad, quiet down.
เฮียปากแม่งขยับด้วยว่ะเฮ้ยไอชิม
I got a bad feeling about this mission.
ตายหมดแล้ว
<laughs> ลิฟต์มันยัง
ตาย
ดู
ไม่มา
หมดแล
ชแนล้
ว I got I got a bad feeling about I got a bad feeling about this mission
เดี๋ยว cover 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 เร็ว cover เร็ว
เพราะว่ามัน feel bad about this mission จริงๆว่ะ
รีบผ่านอ่ะ อืมพังยังวะจิมมายังอะ
กำลังวิ่งกันไปไป
โอ้ต้องการก็เลือดแล้วก็เลือด ให้เช็คไงเหรออ๋อเนี่ย โอ้ข้างล่างก็มีข้างล่างก็มี
<laughs>
I got the bad feeling about this mission.
Engineer มันอยู่ไหนอะ
อันล่างอยู่อันล่างอันล่าง
อะไรนะ
Engineer มึงอะทิม
พังหมดแล้วพังหมดแล้วพังหมด
ตายหายก็ the bad feeling about this mission.
ฮิวหมดแล้วช่วยฮิวให้กันดิ
อ้าวมีหมดด้วยเหรอ
มัน regen นะต้อง regen นะ เหี้ย modern technology แม่งทันสมัยดีว่ะ
เออ
เฮ้ยของกู ไหนต่อขึ้นบนนี้เหรอขึ้นบนนี้เอ้ยแต่เราต้องเอาบันไดนี้ก่อน
ถือที่เหรียญไปดิชิมถือถ่านไปดิถือถ่านไปดิชิม
อ่ะ
รีขุดรีขุด
เอาเพิ่มเหรอ staircase shortcut อะไรเราต้องบวกบวกกันแล้วค่อย recruit เดี๋ยวแม่ง I have a bad feeling about this mission อีก
เอ้ยเชี่ยงบนอย่างเยอะ
ใครยิงกันอ่ะอยู่ไหนวะ
New Assassin
เสียงอะไรอ่ะ
ยิงกันที่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนขึ้นมาบันไดมา โอ้โอ้กูจะตายแล้วทุกคน I had a bad feeling about this mission
<laughs> ไหนอ่ะมันขึ้นไปได้ไงอ่ะ
มีบันไดอยู่ทุกคนกูออกไปไม่ได้แล้ว
บันไดตรงไหนวะ
ชั้นนั้นแหละชั้นนั้นแหละชั้นนั้นแหละ กูอยากกลับไป
ชิม
spawn
อ๋อ
ไม่ใครอ่ะ ไม่มึงไปกันอยู่กัน
นี่เจอเจอเจอชิมอะไรเจอแล้วนี่นี่นี่
ไหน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 
ลาก่อนเอ้ยเฮียระเบิดแม่งผ่านหน้ากูไปวะ
อ่าที
ช่วยด้วยช่วยด้วยขอ
อุ้ยเฮียโดนยิงโดนยิง
เออระเบิดแม่งผ่านหน้า What
ฮิวหน่อยทีมอย่าเพิ่งไป ทีม
ยังไม่ตาย
แกขอฮิวหน่อย
ไหนเช็คอยู่ไหนอยู่ไหน
กูอยู่หลังกล้อง โอ้โหเหลือสี่
โอ๊ยนี่มาแล้ว
เอ้ยโคตรเยอะเลย
อ้าว
โดนกู
กูสร้างกูสร้างตัวละครอนิเมะออกมาอยู่
อะไร
Bad feeling in mission.
I got a bad feeling about this mission.
กูเริ่มอยากได้บ้างแล้วว่ะ
งั้นคุยกับกูด้วยโอเค let's go เอ็กซ์ ดี
เอ็ก ดี ด้วยเหรอ
เออ
เหี้ยได้ไงอ่ะ
Girl Frontline Black Mesa support Commando support
นี่คืออะไรมันมันคือตัวมึงเหรอหรือคืออะไรวะ
มันคือ companion กู
กดซื้อไงอ่ะ
พิมพ์คำว่า buy ดิ
พิมพ์ U แล้วก็ทับเอ้ยไม่ใช่ทับตกเครื่องหมายตกใจแล้วก็ buy
Okay, check in.
ยู
โอเค check in
ทับเหรออะไรนะ กด
เครื่องหมายตกใจแล้วก็ buy
กด U หันฮะ
Clear this area.
ใช่
ตกใจ B U Y
ร่างกองทัพเหรอ
E อะไรดีวะไอเว็บเว็บปอนแพ็คเหรอห
The current situation is looking
รืออะไร
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดอยากได้ companion กดเก้าไปหน้า
Sir,
สอง
good to see another man in uniform.
แล้วก็เรียกว่าจะเอาใคร
แบ็กเมซ่าคืออะไรวะ
I was told this is going to be a
น่าจะเป็นพนักงานหรือว่ายามของ Black Mesa
Girl Frontline
เฮีย
Girl Frontline ดิ
โลโบกัน
Government cover-ups were not in my job description.
เฮ้ยมึงว่าเลย
เหี้ยอะไร
Only drill instructor Barnes can see me now.
ไอ้เหี้ยอย่างไรสาระไอ้เหี้ยเฮ้ย
ต้องนี่ดิโหดโหด
Have you seen any other soldiers from
โอติ๊บ
อ้าวเฮียกูทำมันติดกัน
อะไรคือ M M สี่ โซโฟโฟโฟโซนอตสองคืออะไรวะ
ไม่รู้ไปกันเถอะ วันนี้กูว่าเล่นไม่จบหรอก
นี่ได้ตัวละครตัวใหม่มาแล้วผม
ไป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 อ้าวเฮียมันพวกนี้ไม่มานี่ก็ทีมเซอร์
กำลังหนุกกำลังหนุก
มันติดไงเดี๋ยวมันตามมา
Have you seen any other soldiers from my platoon?
เฮ้ยบอส
พวกกูได้เรื่อยๆอ่ะกูได้เรื่อยๆเลย
ไอการการเกมนี้เอาต้องทำภารกิจ
กูหนุกละ
เช็คตัวตายแล้วหิวให้หน่อย
ฮะ
แล้วมันจะเดินมาหากูแล้วมันจะเดินกูยังไง
เฮ้ยมีคนยิงแบบข้างในนี้ป่าวะ ไม่ให้เป็นหรอเพื่อนเรานี่หว่าโอเคเป็นกระจก เฮ้ยเฮียชีมีตัวมึงอีกคนนึงถือ minigun
ไอ้นี่กดเกลว่าลายมาเต็มเลยว่าไม่เดินมามึงอาจจะต้องไปเรียกมันมาจากการกดอี
กูตาย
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 เรายังมีกองทัพเราอยู่
แล้วคนสั่งครับมันยิงไงวะใช่ไหมมันยิงเองวะ
มันยิงเองแต่ว่าถ้าเกิดมึงอยากให้มันตามมาหรือให้มันหยุดต้องไปกด E ที่มัน
ขึ้นลิฟต์ใหม่ด้วยว่ะชิม
เออว่ะ
เราด้วยชิม
เฮ้ยนี่นี่มันคอนนี่มันเป็น connector แล้วนี่
เอาเออใช่ปะ
ไอการอยู่ไหนอะ
เราจะข้างบน
การอยู่ข้างหลังเราโอเค
เราสาวเราเป็นไงบ้างวะ
เรา
ไปกด E กับสาวๆมาเลยกันแล้วก็ตามมา
สาวเราบูอยู่
โอเค let's go let's go let's go
เป็นแน่ กูจะตายทุกคนช่วยด้วย อย่าเข้าไป
ข้างในคนแม่งโคตรเยอะเลย
มีระเบิดกดห้าระเบิดแบบไอ้เหี้ยไนโตรเซลไนโตรเซล
เออ
รับ
ไม่จะตายเลยเฮีย
<laughs>
เหี้ยตัวละครอนิเมะกูตายแล้วแม่งเป็นน่องไก่แล้ว
ยาวอ่อนเฮีย <laughs>
เหี้ยไม่ตายวะขอฮิวหน่อยดิ
ขอฮิวหน่อยดิ
<laughs> เฮ้ยอะไรวะคันซีนเหรอ
อะไร อะไรนะกัตตีน มันเป็นไรอ่ะ
เย้เจ
ใครอ่ะ โอเค go back down to silver
โอเค มันยิงอะไรกันวันนี้
ไป silver กันเถอะ โดดลงไปเลย rush rush
ไหนว่าซูเวอร์เรา
นั่นเดี๋ยว silver ไหนอะน่าอยู่ข้างล่างปะ
พวกมึงไหนวะพวกมึงไหนวะ
ต้องกลับไปข้างล่างวะ
ฮิวให้หน่อยดิจอห์นซีน่า
พวกมึงไหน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 
ลงมาข้างล่างสุดเลย
ไปยังไงอะ
โดดลงมา
ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวลงมา
ทางไหนอะ
ทางไหนที่แม่งเหมือนจะตกลงไปตายโดดมาเลย
ตรงไหนอะกูไม่รู้
ไปไปตามไปกันก่อน
ลิฟ ลิฟเหรอ
<laughs> โอเค
มันอยู่ไหนวะ
Man, if we make it out of here alive, I'm gonna buy you all a round of beers.
อยู่ ตรง กูโดน
อยู่กับสาวๆเหรอ
Buy the whole damn bar!
เออโดนขาทางไหนอะเช็ค ทางไหนอะเช็ค
นี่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 
วิ่งตามกูมาสาวๆมาละ
แล้วแบบแม่งเป็นตัวแบบนี้ด้วยนะครับแบบอ๋อมันต้องเป็นอย่างนี้แล้วเพราะในเกมมันเป็นจีบี
กูซื้อคิดซุปเปอร์วีมาแล้ว
ลงนี่ปะ เฮียแล้วจะลงท่อกับเราได้เหรอวะ
ไหนไหนต่อไว้เช็ค
สาวๆมึงไม่น่าตามมาเราค่อยไปซื้อใหม่
ลงลงมาชั้นหนึ่งปะ
เออลงมาชั้นหนึ่งแล้วลงกลับมาลงบนท่อปะ
อ้าวไอ้กันลงมา นี่กันทางนี้ทางนี้ทางนี้
ใช่ป่าวะอันนี้ไม่รู้นะเรียกว่าไม่ใช่วะ
ไม่รู้เหมือนกันลองลงไปดู
ไม่ใช่เหรอทุกคน
ไม่ใช่เหรอ
เออ เราต้องกลับไปนู่นเลยวะหรือกลับไปเองก็ได้
ลง
ว่ากลับไปนู่นนะ ไปดูเลยไป
พวกลงแค่ไหนอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่กลับมานี่เลย
วนกลับมาเรื่อยๆกันมึงยังหลงอยู่ไหมเนี่ย
กลับมาตรงจุดตอนแรกเลย
เดี๋ยววกไปรับ นี่การเข้ามารูนี้
สาวไม่มาเสียใจ
สาวๆให้มาค่อยเรียกขวดสาวๆใหม่
Alien Slave เนี่ยมึงดูดิไอ้นี่แบบไอ้ประตูเนี่ยแม่งก็เหมือนมีมไหมเนี่ย อะไรวะแอนตี้ไวรัส แต่มึงเดินอ้อมได้
โอเค
ไปกันเถอะทุกคน
นี่ซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีก
เฮ้ยไปซื้อตรงที่แบบแม่งเดินได้ดิวะ
รีคูด เออว่ะ
นี่คือน้องไปไหนต่อ
กูจำไม่ได้แล้วว่าแม่งให้ทำอะไรต่ออะ
ต่อ
เอ้ยเราเดินเอา
อ๋อนี่นี่เข้ามาในตรงกล่องเลยเหรอ อุ้ยเฮียมอนเต็มเลย
รีคูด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 
เรเวกเตอร์มาต้องใช้เป็นประโยชน์
ฆ่าก่อน เฮ้ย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  reload reloading reloading
จะมีเจล
recruit เร็ว recruit recruit
ไอ้กันช่วยด้วยไอ้กันที่ขุดเร็วแล้วก็ได้
เดี๋ยวด้วย
ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่ารีคูดไม่ได้รีคูดไม่ไม่ว่าเอ้ยออกเข้ม
แม่งเอ้ย
Yes ตายเหรอเยส
ใช่แล้ว
<laughs>
กูไปนู่นเลยกูยาวๆเลย
อะไรอ่ะ เอ็น พีซี มันแบบมันเกินได้แค่ห้าคนอ่ะ จบแล้ว
โอ้ไอ้ห่ามึงคิดดูห้องนี้แม่งจุสามสิบสองคน คนละห้า
เฮ้ยตัวเหี้ยเฮ้ยเราเจอดูเราเจอ เออ ยิ้มอย่างยืนนิ่ง
<laughs> ซื้อของเหี้ย เอเลี่ยนกัน
รถกัน
โอ้กูเจ็บอะทุกคน
มีสาวๆมาแล้ว
<laughs>
เฮ้ย
นี่ไงสาวๆมาแล้วเนี่ย
เออ
สาวไม่ตามมา
นี่สาวๆสาว
เรียกสาวๆก่อนโอเค let's go เอ็กซ์ ดี โอเค let's go เอ็กซ์ ดี
ๆนี่มีหลายตัวจัด
ไปไปไป
ๆมีไพทอนสเปซ โอเคแม่งเอ้ยตัวที่เหลืออยู่ข้างบน
ใครกำลังจะตาย <laughs> ใครกำลังจะตาย
ตายแล้วมันเอ้ยมันมีตัว กีเทลกีเทล
โอ้ย
กันมึงจะตายแล้วอยู่นิ่งๆโอเค
ปีปี
ขออยู่หน่อยเย้ขออยู่หน่อย
โอ้เกินมาที่ฐาน
<laughs> จำทางไม่ได้ไปเดี๋ยวกัน
เออ ที่สุดเลยนะเกิดที่ฐาน
ทำทางดูชัวร์เลยไอสัตว์ ไม่ทางนี้อ่ะมึง เฮ้ยเดี๋ยวต้องเอารถมาชนแน่เลย
โอ้ย
นี่ไงมึงรถอยู่นี่
แลก
กูขึ้นไม่ได้อะเอ้ยเชมรอด้วย
บุญบุญ
ไปไงอ่ะ
มาหารถพวกกูเร็ว
กระโดดขึ้นกระโดดอะ
กระโดดแล้ว
เป็นไงอ่ะ
แล้วนั่ง ไปตรงลานไปตรงราง ไปเลยเออ
ไหนอะ
อ่า
<laughs> เล่าไปดีวะ
ไปเถอะ
นี่ไงการเกิดแล้ว
เหมือนว่ามันติด
กระโดดกระโดดนั่งนั่งเออ เด็ก
ไปเลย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 กูวิ่งตามไปก็ได้
โอเค
ว่าเราต้องลงจากรถเหรอวะ
มา
โอ้โอ นี่ smash แม่งเลย Super Smash Bros
ข้าง ขวาเช็ค
เราต้องโดดลงไปเปล่าวะ
ยิ้มให้หน่อย
ยิ้มให้หน่อย
ก็ตกมาแล้วยิ้มให้หน่อย
ทีมอยู่ไหนอะตกข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างไง เย่
อะไรวะ
มาไหนต่อ
นั่นเด
นี่ขึ้น
นี่นี่
นี่อะ
ได้ปะเนี่ย
นี่นี่ไปตรงไอ้ศาลาเฮียเนี่ย
<laughs> เรามาถึงมีสาหร่ายแค่ตรงนี้แล้วตรงแค่ตรงนี้ตรงเดียว
เฮ้ยเฮียมันขึ้นยากจังวะ มันขึ้นไม่ได้ไง
นั่งกดนั่งด้วย <laughs>
A few moments later.
ยากจัด เฮ้ยเย้ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
เออ
<laughs>
กูตาตายเรียบ
โดน jump scare เหรอ
เกียวโนแม่งโหดวะ
อะไรวะเนี่ย
การขึ้นน้ำใหม่ มันอยู่ตรงนี้เองอ่ะ
ประกันเผาหน้าไง
แล้วกูกูมีระเบิด
ไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เออแม่งรีทาร์ดไอ้เช็ค
ตายปะตายปะวะ
ไอ้เช็คตาย
กูเลย
ทำไงวะไอ้เฮีย โอเคว่าใครสักคนเจอวิธีจุดแล้ว
<laughs> กูไปกดรีโมทเมื่อกี้เนี่ย
โอเค
คนมีคนมีคน
เอ้ยไอ้จิมไอ้กันมึงเจ็บไอ้กันมึงเจ็บ
ข้างบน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 
จะเป็นแบบเมอร์ซี่เป็น
โอเคว่าสติน
medic
สตินตายแล้วเยี่ยม
ตัวเปิดแล้วทุกคนกูไม่ชอบด่านนี้เลยวะ เฮ้ยมันระเป็นเนต โอเค
เช็ค
เล่าดีกว่า
เหี้ยปืนกูอยู่ไหนวะเมื่อกี้กูซื้อปืนมาแม่งโดน scammer get scam แล้ววะ
เออลองหาสักละล็อตหนึ่งดีได้อยู่สักละล็อต
เอออยู่ท้ายสุดเลย
ไอ้เรื่องปืนอะไรไม่รู้มาด้วย
เวลา
เป็นไรวะ ว่าแล้วไอ้เหี้ยปืนอีกกระบอกหนึ่ง
ไหนวะ เออ
<laughs> แล้วกูก็ได้ยินเสียงแบบตัวแตกข้างหลัง
ไอ้เจ๊จะด้วย
อ้าวลงไปได้ไงวะ
ช่วยด้วย
ทีม You are alone complete the mission.
You are the last one complete the mission. Mission fail. We will do it again next time.
กูตายไอ้เหี้ยแม่งนั่ง
Mission fail.
แอบเป็นแรดลอดอยู่
Female assassin
We do it. ต้องรีคูตัวสาวยังวะ
เรียกคนไม่ได้
ไอ้ห่า เฮ้ยมีที่ฮิว ลงไปไม่เป็นไรจริงเหรอวะ
ไม่เป็นไร
ตัวเหี้ยแหละ
เน็ตแคป
เอ็ดแคป มันไหนต่ออ่ะ
ว่าต้องรีคูตัวสาวแล้วข้างหลัง
เฮ้ยเทเลียนสเลฟ
ตายแล้วตายแล้ว
เทเลียนสเลฟ
นี่
ทำไมกูไม่ถึงไม่มีดัมแม็ก แม่งยิงกูแม่งยิงกู
ก็ทีเดียวตายไป
อะไรคือความต่างระหว่างคลิกซ้ายคลิกขวาของช็อตกันวะ
เบบี้กากวะ
เดินแหลกๆนิดนึงเหรอมันเต้นเหรอวะ
อืมเต้นฟอร์ตไนท์
<laughs>
เนี่ยรีคูตัวสาวด้วยเหรอ
แต่เราจะเราจะลงลิฟต์นะ
เอาเหรออ้าวอะไรอะ
จบแล้วเหรอ เย
โดนดันให่ม่บ้างวัว
เออจบแล้วมันอันนี้น่าจะจบของแมปนี้แหละ
แบบไม่พอ
พอเนี่ย
อ๋อ